สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนซีวันนี้วันที่สิบเจ็ด
ไลฟ์สดคือ
กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราอยู่ที่ตลาดนัด
เราไปไลฟ์เขาแค่ไลฟ์เหมือนแม่ไลฟ์เห็นไหม
ราชมงคลตลาดกรีนมอนะคะเพื่อนซีวันนี้เราจะพาเพื่อนซีชมบรรยากาศ
ครับพี่ ไม่มีเลย
ตลาดต้นไม้ก่อนนะคะวันนี้นะคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่า
เพราะว่าเราหยุดตลาด
แม่ไลฟ์
อย่างอื่นหลายวันแล้วนะคะหลายนัดแล้วนะคะ
ไปจากไหนครับ คุยกับพี่เนาะ เก้าสองร้อย
วันนี้ก็จะมา
พี่ไปไลฟ์ได้กี่ร้อยก็เลย
เก็บตลาดต้นไม้กันนะคะ วันนี้ว่ามีอะไรมาแปลกๆใหม่
นี่เป็นดาว
มา บ้างนะคะ ไปชมเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพันไม้ตรงนี้นะคะ
ต้นอะไรใหญ่ๆเนี่ย
นะคะ
ไม่ด้วย
รวยทรัพย์ครับ
อันนี้ก็คือพันไม้นะคะ ตลาด
รายใหญ่ครับ
ก็จะอยู่ฝั่งทิศใต้นะคะเพื่อนสี่ค่ะค่ะเดี๋ยวเราให้ดูฝั่งค่ะ มีไม้มงคลสวยมากเลยนะคะ
ไอ้ไอ้ต้นนี้ นี่อะไร
อันนี้เหรอครับอันนี้เสน่ห์คุณแผน
ฮะ
เสน่ห์คุณแผน กระถางละร้อย จะติดเสน่ห์คุณแผนใบ
คลาสเสน่ห์คุณแผนสวยนะเพื่อน
ไอ้สวยดีแล้วต้นเล็กป่ะ
ต้นเล็กอันนี้ แปดสิบครับ แปดสิบบาทมีหน่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปแวะมาแล้วไอ้แดงๆนี่ชื่ออะไร
ไอ้สมใจปองครับ
นี่ช้างบอก
อันไหนครับนี่เหรอครับ
แดงๆเนี่ย
อ๋ออันนี้สสมใจปองเป็นอคุลิมา
อกูนิมา สีแดงนะเพื่อน พันไม้สีสวยนะคะ
เขาเรียกช้างแดงนะใจบอก แล้วแต่คนเรียกเนาะ
มีพลูด้วยเหรอ
ไอ้ได้ได้ครับอันนี้เรียกช้างแดงก็ได้ครับแล้วแต่เพราะมันมีมันมีปื้มเขียวกับปื้มแดง
มันเรียกชื่ออะไรนะชื่ออะไร
อันนี้เป็นตระกูลอโคลิมาบางคนเขาเรียกสมใจปองบางคนเขาเรียกช้างแดง
มาร้านที่สองนะคะเพื่อน ไม้ไผ่เราถ่ายให้ชมแล้วแต่เราไม่ได้ลงคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็ทุกๆทุกๆอาทิตย์ก็จะมีพันไม้ใหม่ๆมานะคะสวยๆนะคะ นี่เราให้ชมอันนี้จะเป็นบอนสี อันนี้องคุลิมานหรือเปล่า อันนี้องคุลิมานกำลังแดงเลยนะคะที่บ้านเอามาตากแดดก็เริ่มแดงแล้ว นี่สวยๆนะคะเพื่อน ลูกไม้ ห้าสิบบาทเลยเหรอ ถูกมากเลยนะคะพี่นี่นะคะ ถูกเลยนะคะ พันลูกไม้นะคะ คือพันไม้ที่ตลาดกรีนมอนี้จะราคาถูกเลยนะคะเพื่อนไม่แพงนะคะ ราคาจับต้องได้เลยนะคะช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ชมพันไม้กันก่อน โกศลสามร้อยห้าสิบอันนี้สวยละต้นใหญ่ สวย เสน่ห์ของบอนเขาจะสวยแบบ สวยไม่ ไม่เสื่อมคลายเลยนะคะบอนอะ มาเลือกได้เลยค่ะ ตลาดกรีนมอลนะคะไม้นี่ก็สวยๆนะคะ เริ่มต้นที่ยี่สิบบาทห้าสิบบาทนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีห้าสิบบาท หนึ่งร้อยนะคะแล้วแต่นะเพื่อนชอบ ถูกๆเท่านั้นเลยนะคะสามสิบก็มีนะคะ นี่ ถูกมากเลยนะคะ ที่ตลาด ราชมงคลนะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี มาแวะซื้อได้เลยนะคะ
มีหนังสือแจกฟรีด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะนี่ หนังสืออะไรคะ
พวกเอ่อ อะไรอะตกแต่งบ้านนะคะ
อ๋อค่ะ <laughs> น้องเขามีหนังสือแจกด้วยตกแต่งบ้านนะคะ ค่ะเพื่อนๆสวยๆนะคะให้ชมกัน โอ้ยเร็วเร็วไปไหม เร็วไปไหม
ช่องไหนคะเนี่ย
ช่องตะวันรัศมีค่ะ
เป็นไลฟ์สดเหรอคะ
พันไม้ประดับก็มา พัน ไม้ของกินก็มีนะคะเพื่อนมะละกอ
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวฉันไปดูร้านนู้นก่อนว่า
ต้นเล็ก
ต้นเท่าไหร่คะ
สิบบาท
ต้นละสิบบาท มะละกอ
ไม่จ้า
หกต้น หกต้นห้าสิบบ่ลูก
ค่ะ
ถูกมากเลยนะ เอฟ ซี ปลูกมะละกอ นี่ มีพืชสวนด้วยนะคะเพื่อนหกต้นห้าสิบบาทนะคะ
เดี๋ยวไปปลูกไม่รู้แล้ว ต้องแยกแล้ว
ยูทูบมันกี่นาทีกี่วิ
อันนี้ก็จะเป็นพืชสวนนะคะ ถูกๆนะคะเพื่อนๆ โอเค นี่นะคะเพื่อนๆมีไม้แดงด้วยนะคะเพื่อนสีไม้สวนมีไม้แดงด้วยนะคะ ไม้แดง ต้นจิกด้วยหรือเปล่าเนี่ยเออ มีหมดเลยนะคะ พันไม้ป่านะเพื่อนๆมีมะขามด้วยโอ้โห โอ้ร้านนี้นะคะ ก็อยากได้ก็มาเลยนะเพื่อนที่ตลาดราชมงคลนะคะ พันไม้นะคะ ตะลิงปิง มะเขือ ยางนา นี่นะคะ เขาบอกว่าปลูกยางนานี่ก็ปลูกเชื้อเห็ดได้นะเพื่อนก็จะได้กินเห็ดด้วยนะ แอดก็อยากให้ปลูกยางนากันนะคะ นี่ สวยๆนะเพื่อน นี่นะคะพันไม้ตลาด กรีน มอตลาดราชมงคลนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อค่ะสิ อันนี้ก็มีกระบองเพชรสวยๆด้วยนะคะนี่ น่ารักมากสี่กระถาง กระถางละร้อย นี่ สี่กระถางร้อยเพื่อนๆโอ้โหเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาท น่ารักมากเลยนะอันนี้นะคะถูกสุดเลยเลยครับเพื่อนสี่ แม่สวัสดีค่ะ โอ้อันนี้เป็น
บอระเพ็ดพุงช้างค่ะ
ต้น ฮะ
ไม้ป่า เป็นบอระเพ็ดพุงช้างค่ะ
มา บอระเพ็ดพุงช้าง
ใช่ค่ะ เป็นไม้ป่า
ไม้ป่าเพื่อนๆต้นละสามร้อยแปดสิบบาท เพิ่งเคยเห็นนะคะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่บัว
ไม่ใช่ค่ะ
บอระเพ็ดพุงช้าง
บอระเพ็ดค่ะ ใช่เป็นบอระเพ็ดค่ะ เป็นไม้เลื้อยค่ะ
ไม้เลื้อยใช่ไหมแม่
ไว้เลี้ยงในบ้านเป็นฟอกก็ใช้ฟอกอากาศ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้พ่อกระกะ เพื่อนอันนี้บอระเพ็ดพุงช้างนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี โบเคยเห็นเด้อค่ะนี่
ดูที่เกล็ดค่ะ
เกล็ดดูที่เกล็ดมันใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ใช่โอ้ลักษณะเขาก็จะเป็นที่เกล็ดนะคะนี่ เอานะคะ สามร้อยแปดสิบบาทไม้ป่าหายากนะคะกระบองเพชรแม่ขายแค่ยี่สิบห้าบาทเองเพื่อนๆ เอฟ ซี โอ้โหถูกมากเลยนะคะนี่น่าเลี้ยงนะคะก็เดินเดินนะคะเพื่อน แอดมินให้ดูทุกร้านนะคะเดินให้ทั่วแล้วค่อยซื้อนะคะจะได้ว่าจะได้ไม่ผิดหวังนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว สวยมากเลยค่ะ แม่อยู่ไหนคะนี่ ดูสุรินทร์นะคะต้นละสี่สิบบาทก็มีแล้วแต่นะแม่เนาะ อันนี้ออกดอกสวยนะเพื่อนดอกสีม่วง เกือบจะเกือบจะเข้าหน้าเขาออกดอกแล้วมั้งตะบองเพชร
มันแล้วแต่สายพันธุ์ค่ะ
นะคะอ๋อค่ะค่ะ
อันนี้จะเป็นไม้เมล็ดนำเข้า
ไม้เมล็ดเหรอ
เป็นไม้เมล็ดเลยแต่ว่านำเข้าจากต่างประเทศค่ะ
อือหือ
ขายแปดสิบค่ะ
ขายแปดสิบ อันนี้ต้นอะไรคะอยู่จุ๋มจิ๋มจังเลยเนี่ย
อันไหนคะ
นี่
อันนี้เป็นเขาเรียกว่ายูโทเปียไดโนเสาร์ค่ะ
จับได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้ เฮ้ย
เหมือนของปลอม
เหมือน เออ เป็นแข็งแข็งด้วย เอฟ ซี นี่แข็งแข็งด้วยเอหกสิบบ่แม่
ได้ค่ะ
อือน่ารักมากเลย เนี่ยเลี้ยงแบบเพื่อนๆเลี้ยงแบบไม่รกนะอันเนี้ยน่าเลี้ยง <laughs> เขาน่ารักมากคงถ้าเขาถ้าเขาโตคงโตช้านะแม่เนาะ
เขาก็ขยายแตกกอไปเรื่อยๆ
อ่าก็จะเป็นแบบ พุ่มมาไม่รกนะเพื่อนอันนี้ว่าแอดมินถ้าเลี้ยงเลี้ยงไดโนเสาร์นะนั่นก็น่าจะน่ารักดี ค่ะขอบคุณคุณแม่มากค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราเดินตลาดพันไม้จนมาถึงร้านสุดท้ายร้านที่อยู่ ทางเข้า ตลาดราชมงคลฝั่งนี้นะคะเพื่อนก็มาจนถึงร้านนี้แล้วนะคะก็มาแวะชมได้นะคะเพื่อน เอฟ ซี มาก็หลากหลายมากมายมาเหมือนเดิมนะคะ ร้านนี้การันตีได้นะคะเพื่อนก็จะถูกมากนะคะนี่ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามาเดินชมพันไม้ตลาดราชมงคลนะคะ ตลาดกรีนมอลล์เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรา ด้วยดีเสมอมานะคะเราก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะเข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใด สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
มาเบิ้ลคิง
เออเห็นเขาออกใน ยูทูบ อยู่ แพง